เราไม่ได้เติมนมเพราะแค่อร่อย แต่เติมความแข็งแรงลงไปด้วย วันนี้ซันจิจะมาแชร์เมนูอัปเกรดคาเฟ่ healthy ง่ายๆ สไตล์สายชิลไปดูกัน และเมนูวันนี้ก็คือแอนลีน coconut smoothie 1เอาเครื่องปั่นมาใส่เนื้อมะพร้าวลงไป และเทน้ำมะพร้าวลงไปประมาณ 250 มิล และ MVP ของการอัปเกรดวันนี้เลยครับซันจิจะ mix นมผงแอนลีน Active Fit ลงไป เพราะเขาไม่ใช่แค่นมที่มีแคลเซียมสูงธรรมดานะ แต่เขาอัปเกรดให้มีสารอาหารมากกว่าเดิมครับทั้งโปรตีน โดยเฉพาะคอลลาเจนเนี่ยดูแลให้ครบเลยทั้งกระดูกข้อต่อและก็กล้ามเนื้อ สายชิลก็สุขภาพดีได้ง่ายๆ เสร็จปุ๊บก็ปั่นเลยครับ เติมหวานตามชอบได้เลยนะ นมนุ่มนวลมาก ฟองนมนี่นุ่มมาก มีเนื้อมะพร้าวให้เคี้ยวด้วยฟิน ลองโรยผงมัทฉะดูดีกว่า เพิ่มความหอมฟินไปอีก ใครจะโรยตามก็ได้ครับ จะกลายเป็นแอนลินมัทฉะ coconut smoothie นี่แหละครับเมนูอัปเกรดแบบสายชิล ใครยิ่งวัยใกล้ 30 หรือเกินแล้วเนี่ยต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะ เพราะสุขภาพดีเริ่มได้เลยไม่ต้องรอครับ อร่อยจริง อย่าลืม mix แอนลีนลงในแก้วโปรดของทุกคนนะครับ ได้ทั้งอร่อยและอัปเกรดสุขภาพไปด้วยเลย จัดไป